ขี้โคลนขี้ยาง
หนาวบ่ หนาวบ่ ฮะ โอ้ค่อยๆค่อย
โอ้ลองนี้เป็นน้ำล้วนๆเลย
ๆใจเย็นๆพ่อ อ้าวคันนี้จอดสร้างงั้น
เออน่าจะมองไม่เห็นจริง
บอกสู้ไม่ไหว
ๆนอนก่อน
<laughs> เอา รถอันนี้มาทำอะไร
โอ้ มากิน
ฮะ
กับสิบล้อเลย
ล่ะ
เออ ฝนตกก็ยังจะมากินกับเขาอยู่ โอ้รถเราวิ่งตั้ง90กว่าเลยเนาะเมื่อกี้ลืม
ไม่เป็นไรหรอกข้างหน้าเราอะดู
เออ แสดงว่าฝั่งโน้นแรงกว่า
<laughs> อืม ว้าว
สวิต เจอไอ้บัวสองแถวแซงไว้ ตู้ทึบตู้ทึบ
ไหนอะ สองแถวติ
<laughs> เขียนว่าสองแถว
โอ้